เติ้ลนี่คนรุ่นกุ้งกิโลละหนึ่งพันบาทกิโลพัน
มัน
ค่ะนี่ตัวได้ใช่ค่ะ
นี่ตอนตากเหลว ทุกคนครับดราม่ากะปิกิโลละ หนึ่งพัน บาท รอบที่แล้วผมมีคำตอบแล้วก็ตามหาคำตอบให้กับทุกคนนะครับรอบที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปนะครับให้กับทุกคนได้ดู แล้ววันนี้ผมก็อยากรู้ว่ากะปิกิโลละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันต่างอย่างไรกับกุ้งปกติ วันนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องนั่งเรือมาที่เกาะลิบงนะครับจังหวัดตรังมาตามเรื่องราวดราม่าให้กับพี่น้องได้ดูกันครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่กิโลกุ้งกิโลพันเดี๋ยวนี้
ไม่จ่ายตากเหลือกเนี่ยเอาคนละ
โอ้สวยว่านี่นะกุ้งกิโลพัน
กิโลปั่นช่วยว่านี้ค่ะ
สวยกว่านี่ตัวย่อยตัวยาม
นี่อันนี้คือกุ้งปกติราคาธรรมดาเนี่ยเนาะเคยปกติเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อถึงมันต่างกับเคยกิโลพันเนาะ
อ่าเคยทาแรง
อันนี้มาสดๆเลยเลย
จ่ายต่างกันต่างกัน
นี่สดๆอยู่เลย
เคยกิโลปั่นจะสดว่านี้เลย
อืมสดสดว่าบันผือวะนั้น
นี่นี่ นี่นี่
นั่นแหละนี่นี่
กุ้งนี่ กุ้งกุ้งตัวนี้กิโลละเซ่รอยค่ะ
อืม
เป็นเคยเลยกิโลละเซ่รอย
ช่วงนี้ได้ไหมกุ้งกิโลพันนี่
ได้ได้
นี่ยังอยู่เลยไหมกุ้งไม่ไม่มีเลยช่วงนี้
นี่นี่นู้อ่ะติดติดกำลังทำอยู่
อ๋อเติ้ลนี่คนรุ่นกุ้งกิโลละหนึ่งพันบาทถึงถามนิดนึงว่ากุ้งเทรุ่นกิโลละพันนั้นมันต่างมันผือกับกุ้งปกตินี่
มัน อืม มันมันมันต้องมาแปรรูปไล่ไล่เรื่องเลยในตรงตากตรงนู่เจ้าเกลืออะไรเป็นอะไร
ครับ
ว่างก็เดือกเนี่ยเซ็ตเลยเซ็ตอ่ามาตำว่างได้เป็นเกยล่ะต้องใช้เวลาไล่วันรุ่นรุ่นเดินกันนี่
อืม
ไม่ใจ
รุ่นเดิน
เดินรุ่นนี้เนาะ
เออเดินรุ่น
อ๋อนี่นี่ก็นี่เคยกับพี่นำชาวแต่เลี้ยงถึงเดียวนี่เออที่ว่าเราเลี้ยงว่ากับอีกกิโลหนึ่งหนึ่งพันบาทนั่นใช่ไหม
ที่น้ำชาตัวเดียวไป ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อที่มันมีความต่างจากกะปิปกติ
ใช่ปกติกะปิน้ำชาวก็ไม่ทำมันน้องจับเซตบางมาทุ่งงายนี่นี่กระตากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกวันนี้ทุกดวนมัน
ตากเซตกามาเหลือกโบเซตปลานี่เลยค่ะเซตเซตปลานี่เซต
เหลือเหลือเหลือ
นั่นนี่นี่เตรียม
เดี๋ยวกามามาไอโจมาไปตากค่ะมันอยู่ตีมันอยู่นึงตัวกุ้งกุ้งสวยกุ้งตัวนี้จะไม่มีไส้น้อง
นี่ตัวตากเหลว
นี่ตัวได้ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ตากเหลวเนาะ
ค่ะนี่กำลังยี่ตำเป็นเคยค่ะ
อ๋อ
หน้าตากเหลวยังยังเห็นเป็นตัวกุ้งเป็นกุ้งฝอยอะค่ะ
อ๋อกิโลพัน
ค่ะ